ถ้าไอ้สามอย่างนี้ไม่พร้อมนะ พี่ท้าเลยทำมายังไงก็ผิด
ในฐานะหัวหน้าเราควรจะช่วยลูกน้องยังไงให้ไม่ผิดพลาดซ้ำซาก
รู้ไหมว่าประเด็นหลักสามอย่างอะ
อืม
ที่คนอะผิดพลาดซ้ำๆเพราะอะไร
พอไม่ฟังป่ะพี่
เคสนักศึกษาส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วข้อแรกนะคือวิธีการทำงานที่เรามอบหมายให้เขาอะมันไม่ชัดเจน
อืม อืม
คือมันคลุมเครือไงขั้นตอนเป็นยังไงเขาไม่เข้าใจเรื่องนี้ไง
อืม
ถูกไหมพอไม่เข้าใจเขาจะทำงานต่อได้ไหมล่ะ
อืมก็อาจจะไม่
ก็ยากอันที่สองทักษะที่เขามีความเข้าใจที่เขามีมันตรงกับงานหรือเปล่า
อืม
ถ้าเขาไม่เข้าใจทักษะก็ไม่มีทำงานยังไงก็ผิด
อืม
ถูกไหมอันที่สามนะระบบการตรวจสอบงานของเราอ่ะมันเพียงพอให้เขาสามารถปรับตัวเองแก้ไขตัวเองได้เลยไหมก่อนงานถึงเรา
อืม
ดังนั้นนะถ้าไอ้สามอย่างนี้ไม่พร้อมนะพี่ท้าเลยลูกน้องทำมายังไงก็ผิดต้องไปดูก่อนมันเคลียร์ไหมฟังเขาพูดกลับมาซิว่าซีน้องเข้าใจว่าอะไร
อืม
ถ้าเขาพูดเคลียร์แล้วดูซิทักษะที่น้องมีน้องขาดอะไร
อืม
พี่เสริมอะไรได้บ้างหาตัวช่วยหาคนช่วยหาคนสอนได้บ้างไหมทำสามอย่างนี้ได้นะงานถึงเรามันจะเนียบขึ้นมันจะดีขึ้นอย่างแน่นอน